ครับผมก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับ วิถีช่างนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเครื่อง เนี่ยสองหกศูนย์นะครับเครื่อง ตัดหญ้าสองจังหวะนะครับ มาดูอาการนะครับ อาการก็คือ เครื่องติดนะครับแต่พอติด ใบหมุนเลยนะครับ ใบตัดหมุนเลย เดี๋ยวมาดูนะครับ พอเกิดอาการใบหมุนนะครับเครื่องจะเบาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูครับ ต้องเร่งตลอดนะครับ หมุน ต้องเร่งเครื่องไว้ตลอดนะครับ ใบหมุนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาถอดดูตรง คาร์ดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวดูคาร์ดก่อน เครื่องมือพิเศษนะฮะ เครื่องมือพิเศษเยอะจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น จะถอด เหลี่ยมนะครับเบอร์สิบ ครับผมหรือออกมาดูแล้วนะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าสปริงนะฮะตัวนี้จะอ่อนนะครับ ก็คาร์ดตัวนี้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหายไหม ถอดเปลี่ยนชุดนี้ครับ น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ถอดตัวนี้นะครับน็อตเบอร์สิบสี่เนาะ ยิงออกเลย นี่นะครับตัวนี้จะมีแหวนสปริงนะครับหนึ่งตัว ก็ตัวล่างคลัตช์จะมีแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ข้างล่างนี้จะมีแหวนนะครับหนึ่งตัว นี่ครับ ลอง เห็นไหม ดูครับคาร์ดหมดจนนี่ฮะ ถึงเหล็กเลย นี่เวลา เครื่องติดนะมันจะมีเสียงดังเป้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 งนะครับ คาร์ดตัวนี้มันหมดนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวใหม่มาดูเนาะ ครับก็ ครับก็ได้ตัวใหม่มาแล้วเนาะตัวนี้เป็นของแมกนัมเนาะครับ เป็นของแมกนัมนะครับตัวนี้ ดูครับอ่า หมดมากนะครับหมดหมดเกลี้ยงเลยครับตัวนี้ถึงเหล็กเลยถ้าเป็นตัวที่มันมีผ้านะครับ ตัวนี้ผ้าคลัตช์นะครับ ดูครับ ตัวนี้ถึงเหล็กเลยนะ ดูครับ นี่แล้วก็ ตัวที่ เวลาสตาร์ทแล้วมันใบหมุนเลยก็เกี่ยวกับตัวนี้นะครับสปริง สปริงตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสปริง จะอ่อนเกินไปน่าจะไม่ใช่ของ ตัวนี้นะครับดูแล้ว น่าจะเป็นของผ้าเบรกหรืออะไรผ้าเบรกมอไซค์หรืออะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ แต่ถ้าจะเป็นสปริงของเขาเลยจะเป็นแบบนี้นะครับ สปริงใหญ่แบบนี้นะครับ เวลาติดเครื่องเครื่องจะฟรีได้นะครับแต่ตัวเนี้ยเครื่องไม่ฟรีนะครับเพราะสปริงมันอ่อนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมาใส่ ว่าจะหายไหม นะครับ ใส่นะครับให้ดูศรนะครับมันจะมีลูกศรนะครับ เอาฝั่งลูกศรขึ้นนะครับจะวนอย่างนี้ ก็ มีน็อตครับมีแหวน มีแหวนอยู่ข้างล่างนะครับสองตัวก็มีแหวนสปริงข้างบนนะครับ
เบิ่งเสียงลูกย่างกับยกขาขึ้นอัน คุณคุณไปเบิ่งอะไรกัน เบิ่งแม่ของหนูเร็ว เร็วสิอ่านหนังสือให้ฟังเร็วอ่านหนังสือการ์ตูนให้ฟัง เตี้ยลูก เตี้ยนี่
ก็ ประกอบเรียบร้อยเนาะใส่น็อตนะครับ ใส่หางเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ติดเครื่องดูครับ ไม่ติดซะงั้น อ่า เบาได้นะครับ ก็ตรงใบไม่หมุนแล้วนะครับเบาอยู่นะครับ ตอนแรกนะครับเบาแล้วดับต้องต้องเร่งคันเร่งไว้นะครับ นี้ติด เบาได้นะครับ ก็คลัตช์ทำงานปกติ นะฮะ เห็นไหมครับใบหมุน อ่าเวลาเบาเครื่องเบานะครับใบก็จะไม่หมุนนะครับ ตอนแรกนะครับเครื่องเบาไม่ได้นะครับเครื่องดับแล้วก็ติดเครื่องขึ้นใบหมุนเลยนะครับ นี่ก็ เนาะเปลี่ยนคลัตช์นะครับก็ ต้องจบคลิปเก็บเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับวิถีช่างนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีช่างด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ